สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม MaSterKunG GaMeZ นะครับ ผมรับโปรโมท channel แล้วนะครับ รับโปรโมท channel รับโปรโมทเซิร์ฟฟรีทุกอย่างนะครับ ขอมาจัดให้นะครับ รับหมดครับที่โพสต์ลงแฟนเพจนะครับล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่โพสต์นะครับ ID ไลน์ใต้คลิปนะเดี๋ยวส่งมาให้ใครอยากให้โปรโมทเซิร์ฟนะครับ ID ไลน์ส่งไว้ให้นะครับ ใครอยากให้โปรโมทเซิร์ฟโปรโมท channel ทำปก channel ไม่ทำนะครับ มาเล่น555นะครับ ก็ intro ก็เดี๋ยว คิดก่อน มันทำยังไง นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีช่วงใหม่มาช่วงสอนทำสลามนะครับ ตอนนี้มีกาวแล้วนะครับ ช่วงใหม่ออกมานะครับสอนทำสลาม ใครที่อยากดูนะครับ ใครที่ทำสลามใครก็เป็นช่วงไร้สาระนะครับ ช่วงทำสลามเป็นช่วงไร้สาระนะครับ
พี่ก้อนหนูทำด้วยนะ
สาระเว้ย
พี่ก้อนหนูทำด้วยนะ
นะครับก็คลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะแค่มาบอกแค่รับโปรโมทอะไรเฉยๆนะ
ทำด้วยนะ
รับโปรโมท channel รับโปรโมท เซิร์ฟฟรีทุกอย่างครับ ขอมาจัดให้เลยนะครับ
ใช่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะ
ก็ถ้าใครขอมากๆนะ ถ้าใครขอมากๆ
ก็ต้องกด subscribe
เดี๋ยว เฮ้ย
ขอมากๆเลย
ดูนานอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ก็คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ ขอมาจัดให้นะครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ